ครับก็ขอสวัสดีนะครับผมFC ของน้อง วาเลนไทน์นะครับ ก็ ขอขอบคุณมากนะครับที่ ยังติดตามเราอยู่นะครับผมเนี่ย น้องวาเลนไทน์อาบน้ำเสร็จก็ มี ไอ้ห่วงเนี่ยครับเนี่ยล้อวงล้อครับให้น้องเขาเล่นนะครับ เพื่อจะผ่อนคลายครับผมเพราะว่าน้องเขาเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลที่กำแพงแสนครับนครปฐม ก็เลย จัดให้น้องเล่นที่นิดนึงผ่อนคลายแก้เครียดนิดนึงนะครับผมครับ น้องก็เล่นแบบมีความสุขอาบน้ำเรือกลิ้ง เล่นกัน แบบพอใจ กับการเล่นของตัวเองครับที่ชอบแบบไหนเล่นแบบไหนครับยกมือยกงวงแล้วนี่เห็นไหมฮะ ไปถูไม้ด้วยนะครับนี่ครับผมถูไม้ด้วยครับถูครับถูถูใช่ไหมครับ นี่ครับควานเล็กๆนะครับนะครับเห็นควานน้อยๆครับฝั่งนู้นครับนั่น นี่ครับไอตัวน้อยครับ <laughs> ตัวน้อยครับนี่อาชื่อครับผมนี่ก็วาเลนไทน์ครับผม ครับ ก็ เล่นตามภาษาช้างน้อยนะครับ ช้างเราก็ไม่ได้ทำงานนะครับก็ยังอยู่ที่นี่ ตั้งแต่ ขวบแรกตอนนี้ก็ครบ2 ขวบแล้วครับผมก็ยัง ไม่ได้ทำการทำงานหรือว่าไปทำอะไรที่ไหนที่ว่ามีรายได้ ช่วย พ่อควานแม่ควานเลยครับผมก็ยัง รับประทานอ้อย พ่อควานแม่ควานก็ต้องเลี้ยงครับต้องซื้ออ้อยหาอ้อยให้กินครับนี่ครับ อ้อยครับผม ฝั่งนี้ก็มีครับ นี่ครับอ้อยครับ อ้อยครับผมแล้วก็ต้องไปเกี่ยวหญ้าให้เขาด้วยนะครับนี่ครับ นี่ครับ อ้อยก็ต้องแอบไว้นิดนึงครับผม เดี๋ยวมีหนูอีหนูไอ้หนู มาย่องเอาไปให้กิน เดี๋ยวเรา ไม่รู้นะครับผม ครับ ครับ ก็ยัง เล่นสบายใจเฉิบครับ น้องก็ มาจากโรงพยาบาลอาการก็ดีขึ้นเยอะครับผมก็ กินน้ำ กินหญ้า แล้วก็หลับ ตามปกติที่เคยอยู่ที่นี่นะครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม